17,900 บาท 11,500 บาท เยอะแยะเต็มไปหมดเลย มันเป็นมอเตอร์ 3 แรงม้าจริงๆหรือเปล่า
Yeah. Bring you up. Yeah, come on.
สวัสดีค่ะ อยู่กับแมมมอนะคะ วันนี้นะคะมอจะมาพูดถึงในเรื่องของมอเตอร์ 3 แรงม้าค่ะ มอเตอร์ 3 แรงม้าที่กำลังเป็นกระแสฮิตวือวากันมากเลยนะตอนนี้ เวลาที่เราจะเลือกซื้อลู่วิ่งไฟฟ้าเนี่ย มักจะได้ยินคำว่ามอเตอร์ 3 แรงม้าแบบคุ้นหูไหมคะ มันมี 3 แรงม้าแบบ 2 แบบ 2 ประเภทค่ะทุกคน 3 แรงม้าแบบ 2 แบบ 2 ประเภทยังไง แบบที่ 1มอจะขอยกตัวอย่างง่ายๆแบบผ่านตาเยอะที่สุดก็คือในอินเทอร์เน็ตก่อนละกัน ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย3แรงม้าเป็นยังไง ทุกคนสังเกตไหม 17,900 บาท 11,500 บาท เยอะแยะเต็มไปหมดเลย มันเป็นมอเตอร์ 3 แรงม้าจริงๆหรือเปล่า ถ้ามอเตอร์ 3 แรงม้านะคะ เหมือนอย่างช่างจีวรเขาเคยรีวิวไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ลู่วิ่งไฟฟ้าถ้า 3 แรงม้าเนี่ยจะต้องสามารถทำความเร็วรอบได้สูงสุดถึง 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะคะ ถ้ารุ่นไหนที่มันสามารถทำความเร็วสูงสุดไม่ถึง 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ 16 15 14 ไม่ใช่แล้วค่ะทุกคน ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ 3 แรงม้านะคะ ทุกคนไม่เอะใจบ้างหรอคะว่ามอเตอร์ 3 แรงม้าเนี่ยทำไมมันถูกจัง มอเตอร์ 3 แรงม้าหมื่นกว่าบาทเนี่ยมันใช่หรอคะ มันมีด้วยหรอ อันนี้คือในกรณีมอเตอร์ 3 แรงม้าจริงๆนะคะ ไม่ใช่ 3 แรงม้าหลอก ไม่ใช่ 3 แรงม้าหลอกสเปคมา จริงๆ 3 แรงม้าส่วนใหญ่นะคะ มีแต่ 30,000 up ทั้งนั้น 30,000 up เนี่ย แล้วแต่รุ่น แล้วแต่โครงสร้างของลู่วิ่งตัวนั้นๆด้วย บางตัวตัวเล็ก บางตัวตัวใหญ่ ราคาอาจจะแตกต่างกันออกไป สายพานก็เช่นกัน ราคาที่ว่า 30,000 กว่าบาท 40,000 50,000 แล้วแต่รุ่น แล้วแต่แบรนด์ จะไม่เท่ากันนะคะ ทุกคนให้เข้าใจก่อนนะคะ แต่ถ้าต่ำกว่า 20,000 ลงมาเนี่ย หมื่นกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันน่าจะไม่ใช่แล้วนะคะ3 แรงม้าแต่ละแบรนด์ แต่ละรุ่น แต่ละยี่ห้อ โครงสร้างไม่เหมือนกันแน่นอน ไม่ใช่ว่าเราจะเอามาตรฐานของคำว่า 3 แรงม้า แล้วราคามันจะเท่ากันทั่วโลกทั่วประเทศ ไม่ใช่นะคะทุกคน บางตัวตัวเล็กตัวใหญ่สายพานหน้ากว้างเท่านี้เท่านี้เท่านี้ โครงสร้างตัวนี้อาจจะตัวใหญ่ได้สายพานที่หน้ากว้าง แต่บางแบรนด์บางรุ่นสายพานเท่านี้อาจจะไม่ตัวใหญ่เท่าตัวเมื่อกี้ แต่มอเตอร์ไส้ในของเขาอ่ะมันเป็น3แรงม้า บางคนชอบตัวเล็กกระทัดรัดแบบนี้ แต่สเปค3แรงม้า บางคนชอบตัวใหญ่สเปค3แรงม้า มอสจะพูดให้เห็นภาพเลย ยกตัวอย่างเช่น เหมือนอย่างรถยนต์ มอสจะให้ทุกคนนึกภาพตาม อย่างเช่น รถยนต์คันนี้สมมุตินะกำลังแรงม้าเครื่อง 2,000 เท่ากัน แต่ทำไม body ของรถถึงไม่เท่ากัน ทำไมตัวนี้ถึงใหญ่ ทำไมตัวนี้กระทัดรัด มีรถคันไหนที่แบบ size mini อ่ะกำลังแรงม้าสูงๆจะเป็นลักษณะแบบนั้นเลยนะคะ ทุกคนอย่าไปมองว่า 3 แรงม้าจะต้องราคาเท่ากันเสมอไป มันไม่เท่ากันเสมอไปนะคะ แต่ละแบรนด์ แต่ละยี่ห้อ แต่ละค่าย แต่ละบริษัท เขาอาจจะออกแบบหรือว่านำเข้ามาจะหลากหลายรูปแบบก็เป็นได้นะคะ เราจะไปดูว่า 3 แรงม้าต้อง 30,000 ต้อง 30,000 เท่านี้ทั่วโลก ไม่ใช่นะคะ มอสหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ เกี่ยวกับลู่วิ่งที่เป็นมอเตอร์ 3 แรงม้าในราคาหมื่นกว่าบาท ที่จิ้มจิ้มกันในอินเทอร์เน็ต มันเป็นมอเตอร์ 3 แรงม้าจริงๆหรือเปล่า หรือจะเป็นมอเตอร์ 3 แรงม้าหลอก ไปเช็คที่บ้านเลยนะคะว่ามันสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นอย่างต่ำหรือเปล่านะคะ ถ้าใครที่สงสัยหรือว่าอะไรยังไงนะคะทีมช่างนะคะเขารีวิวหลายๆเคส หลายๆความสงสัยสามารถติดตามได้นะคะที่ช่องนี้เลยนะคะ ช่างจีวร ไปเลื่อนๆดูได้นะคะ อาจจะตรงปัญหาสำหรับลูกค้าหลายๆท่านหรือว่าหลายๆคนนะคะที่สงสัยอยู่นะคะ เกี่ยวกับเครื่องออกกำลังกาย ร้านเราเป็นร้านช่าง เราจะรีวิวให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องออกกำลังกายไว้หลายๆคลิปนะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปที่มีประโยชน์ใหม่ๆ ให้ทุกคนได้ติดตามอีกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะมาต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
그랬던 나를 확 바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너.